เพื่อนๆทุกคนวันนี้เราพาน้องมาวินมาเที่ยวกันที่ทับคิ้นอาร์ทาวคาเฟ่ที่จังหวัดปทุมธาน,นีนะครับเป็นคาเฟ่สำหรับเด็กนะครับติดดิมแม่น้ำเจ้าพยานะครับแล้วก็ที่คาเฟ่นะครับมีเครื่องเล่นเทกลาบนะครับหลายเครื่องนะครับเหมาะสำหรับให้เด็กๆนะครับได้มาเล่นนะครับ บรรยากาศของคาเฟ่น,นะครับก็ค่อนข้างลมลืนนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับที่คาเฟ่มีจัดกิจกรรมนะครับคริสต์มาสนะครับก็จะมีบูธนะครับซุ้มต่างๆที่จัดในธีมของคริสต์มาสนะครับมาไว้ให้สำหรับเด็กๆนะครับได้เล่นได้ถ่ายรูปกันนะครับ time ในคาเฟ่นะครับก็มีในส่วนของร้านอาหารด้วยนะครับ สำหรับที่คาเฟ่น,นะครับถ้ามาในวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีกิจกรรมนะครับเล่นเกมนะครับแต่ว่าเสียดายนะครับวันนี้เรามาบันธรรมดานะครับก็เลยไม่มีกิจกรรมนี้เล่นนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับก็ตามเรามาเที่ยวกันได้ที่ p u บคิน Art t ท w n าคาเฟนะครับที่จังหวัดปทุมธานีนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับที่ช่อง Marvin Family Channel นะครับ